ค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Jacky Family นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้าน Hug Kapong Cafe ค่ะ เป็นร้านเปิดใหม่นะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
Just like me, to mess up a good thing. Another night ruined, I don't even know when we became this way. Now you're acting so different than when back when we had it easy. And now you don't believe me when I say I'll change. But how can I lose you now? Whoa, oh, the silence is way too loud. Yeah, 'cause I won't be okay without you every day. Baby, don't run away. Baby, don't throw our love away.
ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเข้าร้านนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในว่าในเขามีอะไรบ้าง แต่ดูจากลักษณะคาเฟ่ค่อนข้างจะสวยดี ออกแบบสวยดีนะครับเดี๋ยวไปดูข้างในครับตามมาเลยครับเพื่อน ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นข้าวนะครับ ลักษณะเหมือนต้นข้าวน่าเป็นข้าว เนี่ยฮะเป็นแปลงข้าว คือหลักๆคาเฟ่ก็จะอยู่ในสวนผลไม้นะครับ เท่าที่เห็นด้วยสายตาเนี่ยก็จะมีเนี่ยต้นมังคุดต้นทุเรียนต้นลองกองต้นลังสาด เนี่ยทุเรียนกำลังเป็นดอกเลย เป็นคาเฟ่แนวแบบค่อนข้างสวยนะพี่จ๋านะ บรรยากาศค่อนข้างดีนะมีกล้วยขายด้วย นี่มีกล้วยขายด้วย นี่ฮะเห็นไหมจะมีกล้วยหวีเบิ่มเลย โหคาเฟ่แบบบรรยากาศค่อนข้างดีนะ
เจเรียกคือ
มีต้นกาแฟด้วยเนี่ย เราไปดูข้างในว่าเขามีอะไรบ้าง ส่วนตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวของคาเฟ่นะครับ คาเฟ่นี้จะตั้งอยู่ในสวนผลไม้เลยนะฮะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นลำคลองเล็กๆเนี่ยฮะ บรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะครับเนี่ย ตรงหน้านี้จะเป็นต้นเงาะต้นค่อนข้างใหญ่เลย น่าจะเป็นเงาะโบราณ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุด นั่งเล่นข้างๆคาเฟ่นะครับ นี่ฮะจะมีลูกค้ามา ถ่ายรูป นั่งเล่นบริเวณนี้ ซึ่งบรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะครับเนี่ย เป็นบรรยากาศคาเฟ่ที่อยู่ในสวนผลไม้ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นต้นมังคุด ผลไม้ค่อนข้างหลากหลายครับ เป็นผลไม้ค่อนข้างหลากหลายเลยมีทั้งมังคุดขนุนทุเรียน เดี๋ยวนี้คาเฟ่แนวนี้ค่อนข้างจะมีเยอะขึ้นนะครับ คาเฟ่แนวสวนเนี่ยแนวบ้านสวนเนี่ย ที่ถ้าเป็นช่วงเช้าๆช่วงเย็นๆเนี่ยบรรยากาศน่าจะดีกว่านี้เยอะเลย เดี๋ยวเรามาดูครับว่าคาเฟ่แห่งนี้มีอะไรดีบ้างมี อะไรที่น่าสนใจบ้างพอดีผมเมื่อกี้ได้สั่งน้ำไปละสั่งจากข้างในฮะแล้วก็ออกไปยืนรอข้างนอก เดี๋ยวก็จะมีบัตร ที่จะเป็นส่งเสียงเรียกหลังจาก เครื่องดื่มของเราเสร็จแล้วเนี่ย ส่วนมุมนู้นน่าจะเป็นแปลงเกษตร เดี๋ยวมาดูกันครับว่าคาเฟ่นี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปหาที่นั่งก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะเดินไปหาที่นั่งก่อนนะครับ เพราะฝั่งตรงนี้มันจะเป็นร้อน เนี่ยตรงนี้คือเขาจะมีที่นั่งหลายจุดนะครับ ให้เลือก นั่งได้ตามสบายเลย นี่มีสะพานเล็กๆน่ารักน่ารักข้ามไปยัง จุดอีกจุดหนึ่งที่เป็นที่นั่ง นี่ฮะหลังจากน้ำเราเสร็จแล้วก็จะมีสัญญาณเรียกอย่างเงี้ยฮะ โอ้ค่อนข้างจะแบบ แนวมากๆ ส่วนมุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เป็นโซน ที่ลูกค้าจะมานั่งทานกาแฟ หรือมานั่งทานอาหารที่นี่ก็จะมีอาหารด้วยนะครับมี เครื่องดื่มแล้วก็จะมีอาหารบริการด้วย ก็ตั้งอยู่กลางสวนค่อนข้างร่มรื่นเลย นี่ฮะ ค่อนข้างร่มรื่นมากๆแล้วก็การออกแบบของคาเฟ่เขาค่อนข้างจะนำสมัย สบายตาด้วยสวยงาม แล้วก็จะมีพันไม้ต่างๆซึ่งมีทั้งไม้ฟอกอากาศไม้ดอกไม้ประดับค่อนข้างสวยเลยทีเดียว และที่สำคัญเนี่ยก็คือตั้งอยู่ในสวนผลไม้น่าจะเป็นผลไม้แบบโบราณเลยต้นลักษณะต้นค่อนข้างใหญ่มาก แต่เราก็รอน้ำ พี่จ๋าเป็นไงบ้าง สวยไหม เยี่ยมเลยนะ คาเฟ่ก็จะตั้งอยู่ตรงบริเวณระหว่าง ทาง ที่ไปกระปงครับไปอำเภอกระปงอยู่บนเขาเลย ก็ คาเฟ่จะอยู่ระหว่างทาง ก็จอดรถตรงข้างทางครับแล้วเดินเข้ามา เดี๋ยวเรามารอดูครับว่าน้ำที่เราสั่งเนี่ย จะเป็นไงบ้างผมต้องรอสักพักนะเพราะวันนี้ลูกค้าค่อนข้างเยอะวันอาทิตย์ด้วย มาติดตามดูครับ อเมริกาโน่ที่สั่งไว้ก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชิมดูกันว่ารสชาติก็จะเป็นไง อร่อยครับ รสชาติดีแล้วก็ได้กินกาแฟ ค่อนข้างเยอะเลย นี่ นั่งตรงบริเวณ จุดชมวิวตรงนี้ก็จะมีลมพัดมาเอื่อยๆ ถ้าเป็นช่วงเที่ยงก็น่าจะร้อนนะครับตรงนี้แต่พอมาตอนเนี้ย เริ่มจะถึงบ่ายก็น่าจะอากาศดีขึ้น
Do you really wanna leave me all alone tonight? Don't make me chase you into the moonlight. Baby, I don't wanna have to go another night without you by my I can lose you now. Whoa, oh, the silence is way too loud. Yeah, 'cause I won't be okay without you every day. Baby, don't run away. Baby, don't throw our love away.
สำหรับคลิปร้าน Hug Kapong Cafe ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ เป็นคาเฟ่ที่สวยแล้วก็ ธรรมชาติเป็นธรรมชาติอีกคาเฟ่หนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆผ่านมาทางฝั่งกระโปงก็ลองแวะมาใช้บริการ ร้านคาเฟ่นี้ดูนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีแล้วก็คาเฟ่ก็เป็นลักษณะ เด่นเลยนะฮะ เป็นแนวทันสมัยสวยงามเลย ถ้าชื่นชอบใน คลิปประมาณนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Jacky Family ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราได้ทำคลิปดีๆออกมา ต่อไปเพื่อนๆได้ชมกัน ส่วนคลิปของร้าน Hug Kapong Cafe ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
You don't believe me when I say I'll change, but how can I lose you now? Whoa, oh, the silence is way too loud. Yeah, 'cause I won't be.